สวัสดีนะคะเพื่อนๆพี่ๆน้องๆจ๋าสวัสดียามเย็นนะคะก็เย็นของวันที่วันศุกร์ที่สิบสามนะคะตอนนี้ก็พาเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะคะมาชมพระอาทิตย์ตกดินนะคะดูนะคะเมื่อกี้แอดเมย์ซูมไปให้ใกล้ๆเลยนะคะสวยงามนะคะเพื่อนๆจ๋า นี่นะคะวันนี้ไม่มีฝนนะคะเพื่อนๆบรรยากาศรอบๆก็ ยังถือว่าโอเคนะคะเพราะว่ายังไม่มีข้าวฝนดำทะมึนทึนทึกเลยนะคะ ปกติทุกวันนะคะมาแล้วนะคะฝนทะมึนทึนทึกมาเลยนะคะแต่วันนี้ยังไม่มีข้าวฝนเลยนะคะก็นี่ตะวันเพิ่งจะตกดินไปนะคะตอนนี้แอดเมย์ซูมไปใกล้ๆเลยนะคะตะวันตกดินแล้วจากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆจ๋า ก็ไปเราก็จะไปเดินกันแป๊บหนึ่งนะคะวันนี้แอดเมย์มีภารกิจที่จะต้อง ไปงานศพนะคะดูน้องหมาก็มาเห่าอะไรก็ไม่รู้นะคะ นี่หรือว่าเห่าแอดเมย์ก็ไม่รู้นะคะ <laughs> หมานี่อ๋อน่าจะไม่ใช่นะคะเพราะรู้สึกว่าจะมีพงดงหญ้าตรงนู้นนะคะ น้องหมาเห่า ตรงนู้นไม่รู้มีต้นไม้อะไรนะคะต้นอะไรไม่รู้นะคะ เนี่ยนะคะดอกเหลืองๆด้วยนะคะเพื่อนๆจ๋าแต่มันรกๆนะคะตรงนู้นแอดเมย์เลยยังไม่เดินไปเพราะว่าวันนี้แต่งตัวแล้วนะคะเตรียม เตรียมแล้วอาบน้ำเตรียมแต่งตัวเดี๋ยวจะไปงานสวดศพของคุณแม่เพื่อนนะคะ ก็ห่างจากบ้านแอดเมย์ไปประมาณสิบกิโลนะคะเพื่อนๆจ๋าเก้าถึงสิบกิโลเนาะ ก็อยู่ในตัวตลาดใกล้กับโรงเรียนที่แอดเมย์เรียนอยู่นะคะ ก็เดี๋ยว เมย์จะพาไปเดิน แป๊บหนึ่งนะคะอ๋อคงไม่กี่นาทีนะคะเพื่อนๆจ๋า ก็วันพรุ่งนี้แอดเมย์อาจจะเดินทางกลับประทุมแล้วนะคะกำลังรอลูกอยู่ลูกบอกว่าเดี๋ยวคืนนี้จะเอ่อ มาให้คำตอบนะคะว่าจะมารับแอดเมย์ได้วันพรุ่งนี้ก็คือเช้าวันเสาร์หรือจะเป็นวันอาทิตย์ดูอีกทีหนึ่ง ลูกกำลังเคลียร์ เคลียร์คิวเคลียร์คิวอยู่นะคะอุ้ยตรงนี้ก็สวยนะคะเพื่อนๆจ๋า ตรงนี้ก็สวยมากเลย นะคะ ว้าวสวยนะคะ นี่นะคะซูมไปใกล้ๆแล้วสวยมากเลยเพื่อนๆจ๋า ดูนะคะนกกากำลังบินกลับรังกัน นะคะ อ่าตามนกไปนะคะตามไปส่งนกกลับรังด้วยกันนะคะสี่ตัวนะคะเพื่อนๆจ๋า โอ้โหอันนี้แอดเมย์ซูมไปแบบใกล้เลยนะคะจริงๆดูไกลกันนะคะ ไกลกันเหมือนกันนะคะ ก็ขั้นจากทุ่งนาตรงที่แอดเมย์ยืนอยู่ก็เป็นอีกหมู่บ้านหนึ่งของแอดเมย์หมู่เจ็ดตรง ยอดหลังคาเรือนไทยอันนั้นเป็นหมู่แปดนะคะเพื่อนๆจ๋า ก็อันนี้ใช้ซูมเอานะคะใช้ซูมไปนะคะ ท้องฟ้านะคะวันนี้ท้องฟ้าก็ยังสวยงามอยู่นะคะ ก็นี่นะคะ แอดเมย์ซูมไปนะคะซูมไป นี่นะคะก็อยู่ไกลประมาณอย่างนี้เลยนะคะเพื่อนๆจ๋าไปจ้ะไปต่อกันนะคะ ไปส่งนกกลับรังกันนะคะเพื่อนๆ ไปส่งนกกลับรังกันตรงหัวถนนตรงนี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวเมย์เดินกลับบ้านนะคะ เดี๋ยวจะร้อน <laughs> เพราะว่าอาบน้ำแต่งตัวแล้วนะคะ โอ้บรรยากาศตรงนี้สวยงามมากๆเลยเพื่อนจ๋า สวยจังเลยอ่ะ สวยจังเลย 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 บรรยากาศยามเย็น ไปไหนมานะ <laughs> สวยอ่ะ เพื่อนๆจ๋าสวยจังเลย นะเหมือนภูเขาเลยนะคะ ตรงนี้ สวยอ่ะ นะคะ ฟ้าสวยจ้ะฟ้าสวยมากเลยไปเราข้ามถนนตรงนี้กันนะคะ เพื่อนๆจ๋า ดูซินกกลับรังกันหมดหรือยังคะก็หกโมงเย็นแล้วนะคะ หกโมงเย็นแล้ว พอส่องจากตรงนี้วันนี้เงียบมากเลยค่ะ เหมือนนกค่ะโอ้อยู่ตรงนี้หนึ่งตัวนะคะ ตรงนี้หนึ่งตัว เขาก็หนีแอดเมย์นะคะเพราะแอดเดิน เดินมาก็เสียงดังนะคะ นกเขาก็บินหนีไปเลยนะคะเพื่อนๆจ๋า นู่นไปอยู่ตรงนู้นแล้วนะคะ อยู่ตรงนู้นแล้วนะคะเพื่อนๆจ๋า ก็ไปไกลนะคะ เมย์ไปโดนอะไรเอ่ย นะคะจริงๆอยู่ไกลนะคะ เมย์ซูมมาเมื่อกี้นี้นะคะไป ตรงนี้กันดีกว่านะคะ สวย นี่นะคะเพื่อนๆวันนี้ไม่มีนกนะคะเมย์คงไม่เดินไปไกลนะคะเพื่อนๆเพราะว่าเดี๋ยวต้องเตรียม เข้าไปเตรียมตัวแล้วนะคะ เดี๋ยวเพื่อนมารับอ๋ออยู่ตรงนี้เอง นี่เขามาแอบอยู่ตรงนี้เองค่ะ ดูนะคะ โอ้มาแอบอยู่ตรงนี้เอง ไปแบบซ่อนตัวแล้วนะคะ ตอนนี้กำบังกายา กำบังตัวอยู่ตรงนู้นนะคะเพื่อนๆ แถวนี้เขาไม่มีคนเดินตอนเย็นนะคะหมาเขาก็เลยเห่านะคะ แอดเมย์ก็เลยเป็นประหลาดไปนะคะ เพราะว่าที่นี่เงียบเงียบนะคะช่วงเย็นก็จะเงียบคนผู้คน นู่นนะคะมีอยู่ตัวหนึ่งนะคะตรงนู้นนะคะเห็นลิบๆนู่นน่ะ ตอนนี้น่าจะกลับเข้ารังกันหมดแล้วนะคะ นกน่าจะกลับเข้ารังกันแล้ว วันก่อนแอดเมย์ส่องเห็นอยู่แถวๆเนี้ยนะคะรังเขาเนาะ ก็เงียบนะคะวันนี้นู่นไปอยู่ทุ่งไกลนู่นเลยนะคะ นู่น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 เพื่อนๆเห็นไหมคะว้าวสวยงามไหมคะเพื่อนๆจ๋าว้าวเรามาส่งนกกลับรังกันนะคะส่งนกกลับรังกันบินกันเป็นแถวเลยนะคะ แอดเมนนี่ซูมแล้วนะคะซูมซูมซูมไปส่งนกกลับรังกันจ้า ไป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  เห็นอยู่ลิบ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 นู่นนะคะเพื่อนๆจ๋า ก็ส่งนกกลับรังกันนะคะ ไปแล้วบินขึ้นยอดไม้ไปแล้วนะคะ เพื่อนๆจ๋าเนี่ย บินไปเกาะที่ยอดไม้กันแล้วนะคะ ก็นกก็กลับรังกันแล้วนะจ๊ะ นกกลับรังแล้วแอดเมย์ก็คงต้องกลับรังเหมือนกันนะคะ ซูมภาพกลับมานะคะ ซูมภาพกลับมาสู่ปกตินะคะ ก็โอเคนะคะ เพื่อนๆจ๋าก็นิดหน่อยนะคะ เอาสักนิดหน่อยนะคะ ก่อนที่แอดเมย์จะเดินทางกลับบ้านวันนี้เรามาเก็บบรรยากาศนะคะ เรามาเก็บบรรยากาศยามเย็นใส่กระเป๋าก่อนกลับบ้านนะคะ ชมบรรยากาศยามเย็นที่ทุ่งนาบ้านแอดเมย์ก่อนจะกลับบ้านที่ปทุมนะคะ ก็ถ้ากลับพรุ่งนี้เช้าก็คงวันนี้ก็คงเป็นวันที่เราเก็บนะคะ เก็บความ สุขนะคะ ที่ท้องทุ่งนานี้เก็บใส่กระเป๋ากลับไปบ้านเรานะคะ แต่ถ้ากลับวันอาทิตย์พรุ่งนี้แอดเมย์ก็ยังมีเวลาได้มาชมนะคะ ท้องทุ่งนายามเย็นนะคะ ก็โอเคนะคะแอดเมย์ก็ต้องขอ ฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆติดตามรับชมคลิปเป็นกำลังใจให้แอดเมย์ด้วยนะคะ อยู่ที่นี่เน็ตไม่ค่อยมีนะคะ ต้องคอยเติมเน็ตแบบแล้วเน็ตแพงนะคะ เพื่อนๆจ๋าวันเมื่อวาน เติมเมื่อวานก็เติมไว้ห้าสิบบาทวันก่อนสองร้อยกว่าบาทใช้แค่สองสามวันหมดแล้วเพื่อนๆจ๋าแล้วรายเดือนก็เติมไว้อีกสามร้อยมันสองเครื่องเนาะเติมมั่วไปหมดเลยแอดเมย์ ไม่ไหวแล้วเดี๋ยวกลับไปบ้านก่อนนะคะ ไปใช้ ไวไฟ ที่บ้านก่อนนะคะเพื่อนๆจ๋าแล้วเดี๋ยวประมาณปลายๆสิ้นเดือนอาจจะกลับลงมาอีกทีหนึ่งนะคะเอาวันนี้แอดเมย์ขอฝากคลิปนะคะ เดินเก็บบรรยากาศยามเย็นนะคะ กลับไปบ้านที่ปทุมกันไว้ที่เพียงแค่นี้ก่อนนะจ้าบ๊ายบายจ้า